สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องณภาภัชรวมพระเครื่อง อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะคะ หนึ่งสองสาม ค่ะพี่ๆ วันนี้มีพระสวยๆค่ะมาแบ่งปันอีกเช่นเคย ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ มีราคาพิเศษก็คือรายการละ สองร้อย บาทนะคะ ที่พิเศษกว่านั้นนะคะ น้องจัดส่งให้ฟรีสำหรับ อี พี นี้ค่ะพี่ๆ สองร้อย บาทจัดส่งฟรีนะคะ จะซื้อกี่องค์ก็จัดส่งให้ฟรีเลย เดี๋ยวยังไงนะคะ น้องขอฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยนะคะ ยังคงเป็นเบอร์เดิมลายเดิมนะคะพี่ๆขานี่เลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม นะคะ สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์กันเข้ามาได้ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปนะพี่ๆนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการพระบ้านสวยๆกันเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้ สองร้อย บาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีกันไปเลยเนาะพี่ๆเนาะไปกันที่รายการแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมเข้าไปเลยเนาะพี่ๆเนาะจะได้เห็นใกล้ๆชัดๆนะคะ รายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆจะเป็นสมเด็จ หินหยกวังหน้านะคะพี่ขานี่เลยด้านหลังก็จะมีพญาครุฑแล้วก็องค์หลวงพ่อสามองค์เลยนะคะ ฝังพลอยไว้ให้เนาะพี่เนาะสวยงามมากๆนะพี่นะอ่ะเป็นสมเด็จวังหน้าสวยๆเลยค่ะพี่ขานี่หินหยกนะพี่นะสวยงามมากๆรายการที่หนึ่งไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สอง เป็นหยกน้ำผึ้งนะคะหยกมังกรนะพี่นะหยกน้ำผึ้งนะสวยงามเลย รายการนี้นะคะ รายการที่สองนะพี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ แอดกันเข้ามาได้เลยเนาะอ่ะถ้าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็รบกวนพี่ๆนะคะแอด ไอ ดี ไลน์มาเป็นเพื่อนกันขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่สามค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้รายการที่สามนะอ่านี่เลยสวยงามค่ะพี่รับชมกันดูค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลย ด้านหลังจะเป็นหลังเยือนอินเดียค่ะพี่พี่ขานี่เลยสวยงามปีสองห้าหนึ่งเก้าค่ะพี่พี่รายการนี้รายการที่สามนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปจ้ะจะเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่พี่เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพี่พี่ปีหนึ่งเจ็ดนะอ่าเหรียญสวยนะคะเหรียญเก่าเหรียญสวยเลยเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามดีนะคะ รายการนี้รายการที่สี่ค่ะพี่พี่คะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็แจ้งหมายเลขรายการกันเข้ามาได้นะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าค่ะพี่พี่ เป็นเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะคะพี่ค่ะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะพี่นะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องจะส่งให้ฟรีแล้วก็ราคาโปรโมชั่นด้วยนะอันนี้เลยรีบจับจองกันได้ค่ะพี่พี่สองร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรี รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่หกค่ะเป็นหลวงพ่อจุ้ยเจียค่ะพี่ขาสีฟ้าครามทะเลสวยงามเลยนะพี่นะนี่ปิดทองตรงกลางไปให้ด้วยนะพี่นะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกค่ะพี่พี่ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็สามารถจับจองกันได้นะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่เจ็ด เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่เจ็ดล็อกเก็ตนะคะ ด้านหลังนี่สวยงามเลยค่ะ เป็นหลังหนุมานเชิญธงนะคะ นี่วัดโฆสิตารามค่ะพี่ค่ะรายการที่เจ็ดรายการต่อไปค่ะรายการที่แปดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะพี่นะรายการที่แปดค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเนาะเป็นรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ขาเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกสวยงามเลยรับชมกันดูนะคะภาพไม่ชัดเจนยังไงก็ขออภัยพี่ๆสามารถขอดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เลยนะรายการต่อไปค่ะพี่ๆขาจะเป็นรายการที่เก้าค่ะ เป็นพระ อันนี้หลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจนะคะพี่ขารายการนี้นะพี่ๆลองรับชมกันดูนะคะว่า เป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ขาน่าจะเป็นพระหูยานหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจพี่ๆลองรับชมดูนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นเอ่อกรอบไม้นะพี่เนาะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สิบ เป็นชุดเซตนะคะนี่เลยหลวงปู่เอี่ยมนะเป็นชุดเซตพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ๆไปให้เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะสามรายการในหนึ่งกล่องเลยนะพี่นะอันนี้เลยค่ะรายการที่สิบนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นสมเด็จวัดระฆังค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่สิบเอ็ดค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยพี่ๆรับชมกันดูนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยสวยงามมากๆไปกันต่อที่รายการต่อไปนะคะรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะรายการที่สิบสองนะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถจับจองได้นะคะนี่เลยรายการนี้รายการที่สิบสองค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนพี่ๆจำหมายเลขรายการนะคะโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบสามนะคะจะเป็นพระปิดตาแกะนะพี่นะก็ไม่แน่ใจว่าแกะมาจากอะไรนะคะพี่ๆคะหลวงพ่อก็ คิดว่าเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่คะรายการนี้นะเป็นรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆลองรับชมกันดูนะพี่นะชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้นะคะนี่เลี่ยมกรอบไปให้เลยก็เก่าสวยดีค่ะพี่รับชมกันดูนะรายการที่สิบสี่นะคะสองร้อยบาทจะส่งให้ฟรีค่ะก็สามารถโทรเข้ามาจับจองกันได้เลยนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบห้าค่ะสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยค่ะพี่ๆค่ะนี่เนื้อสวยมากๆพิมพ์สวยเลยรายการนี้รายการที่สิบห้านะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบเนาะสวยงามเลยพี่ๆรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะพี่นะจะเป็นกิ่งปวเรศนะคะ แต่งให้ตรงฐานเนี่ยสวยงามเลย เป็นกิ่งเขย่าดังนะพี่นะรายการที่สิบหกนะ นี่เลยด้านหลังก็ระบุปวเรศชัดเจนนะคะ สวยงามเลย นี่ด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยนะคะ รายการนี้นะเป็นรายการที่สิบหกค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่สิบเจ็ด เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆสวยงามเลย รับชมดูนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองกันได้ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆ เป็นสิงห์สองขวัญนะคะ หลวงพ่อเดิมนะพี่นะสวยงามเลย รายการนี้เลี่ยมกรอบไปให้อย่างสวยงามเลยค่ะ รายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆรายการนี้นะ รายการที่สิบเก้าค่ะ เนื้อพิมพ์เก่าๆเลยค่ะพี่ค่ะ แต่ว่าเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยนะ รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นสมเด็จขี่แพะนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่เนาะพี่เนาะสวยงามมากๆเลย รายการที่ยี่สิบค่ะพี่ค่ะนี่รับชมกันดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ ไป ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้เป็น งานแกะปิดตาของหลวงพ่อเดิมเนาะพี่เนาะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ พี่ๆรับชมพิจารณาดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ อย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี ให้ชัดเจนนะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะพี่เนาะ ระบุเป็นหมายเลขรายการให้น้องมาได้เลย รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อคงค่ะ วัดบางกระพร้อมค่ะพี่ค่ะ สวยงามมากๆเลย รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่โทรเข้ามาจับจองได้เลยนะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่ขาเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลย รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รับชมดูได้เลย สองร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีไม่มีค่าจัดส่งเลยสำหรับ อี พี นี้ พี่ จับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อกี่องค์ก็จัดส่งให้ฟรีค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ขาเลี่ยมไปให้เนาะอยู่ในกรอบค่ะสวยงามเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้ค่ะ พี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบหก หลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะ อันนี้เป็นพิมพ์ทอใหญ่เนาะพี่เนาะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะพี่ๆรับชมกันดูค่ะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรติดต่ออยู่ด้านล่างค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตายันยุ่งค่ะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะสวยงามเลยรับชมกันดูค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ ยี่สิบแปดนะคะพี่ค่ะอันนี้จะเป็นพระกิ่งนะอ่าเป็นเหมือน เป็นหน้าพระกิ่งอะแต่เป็นเหรียญแบบเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามค่ะพี่ๆรายการนี้นะเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ ยี่สิบแปดค่ะขออภัยค่ะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะพี่นะสวยงามเลยรายการต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆ เป็นหลวงปู่ทิมค่ะวัดละหารไร่เนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถจับจองกันเข้ามาได้นะพี่ๆรายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆค่ะรายการที่สามสิบนะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ค่ะไปให้พร้อมเอ่อ เราไม่แน่ใจว่านี้เขาเรียกว่าอะไรเนาะพี่เนาะก็ลองรับชมกันดูนะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบค่ะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพิมพ์พิมพ์ขี้ตาค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยรับชมพิจารณาดูนะคะชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองค่ะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบสามค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ๆเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบรายการนี้รายการที่สามสิบสามนะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะนี่เลยรายการที่สามสิบสามรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบสี่ค่ะพี่ๆรายการที่สามสิบสี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อจุนนะพี่นะรายการนี้นะ นี่เลยเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆค่ะสองหน้าแบบนี้รายการที่สามสิบสี่ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะ เป็นพระพุทธชินราชเข่าลอยของหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเป็นสองหน้าแบบนี้นะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบห้าค่ะชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนนะคะเหรียญฉลุของหลวงปู่ทวดค่ะพี่ๆนี่สวยงามเก่าสวยดีเลยนะคะอ่ารายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบหกค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆจับจองกันได้นะสองร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามนะสีทองสวยเลยค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบค่ะสวยงามเลยรายการนี้นะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบแปด เหรียญปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ขารายการที่สามสิบแปดนะ พี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นรายการที่สามสิบแปดรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเก้า เป็นทองสะสมนะคะ เป็นทองจีนเนาะพี่เนาะนี่สวยงามเลย รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบเก้าเนาะพี่นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่สี่สิบค่ะพี่ๆอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นพระเชียงแสนนะพี่เนาะก็รับชมกันดูค่ะ แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นพระรอดนะพี่นะด้านล่างก็แต่งลูกแก้วสวยงามเลย ตรงด้านหลังเนี่ยจะเป็นฐานไม้นะพี่เนาะก็สวยงามค่ะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดไปน้องขออภัยนะพี่นะรายการนี้รายการที่สี่สิบนะคะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆเป็นพระพิฆเนศนะพี่นะนี่เลย อ่ะแปลกตาสวยงามดีนะคะ เนื้อองค์สีเขียวๆเนาะพี่เนาะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดรายการต่อไปค่ะรายการที่สี่สิบสองค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะพี่ขานี่เลยอยู่ ปิดทองไปให้ด้วยนะพี่นะปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามค่ะหลวงปู่ทวดวัดพระโคะนะคะพี่ขารายการที่สี่สิบสามนะอ่ะสวยงามดีนะคะพี่รับชมดูเลยชื่นชอบก็สามารถจับจองได้ค่ะพี่รายการที่สี่สิบสามรายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสี่ค่ะพี่พี่จะเป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะ พี่พี่ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบสี่ค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบห้าค่ะพี่พี่อันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจเนาะพี่น้องเลี่ยมไปให้นะคะ เก่าๆเนาะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้ารายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบหกค่ะพี่พี่ เป็นพระปิดตานะคะของหลวงพ่อเดิมเนาะพี่เนาะ ประมาณนี้เลยค่ะรายการที่สี่สิบหกนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดค่ะพี่พี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะองค์น้อยๆเนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่สี่สิบเจ็ดนะนี่เลี่ยมไปให้นะคะสวยงามเลยค่ะพี่พี่อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สี่สิบแปดค่ะเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่สี่สิบแปดนะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยเลี่ยมกรอบไปให้นะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ สี่สิบเก้านะคะพี่พี่รายการที่สี่สิบเก้าเป็นพระสมเด็จอันนี้น้องไม่ทราบที่นะคะเนื้อเก่าเลยนะคะนี่พี่ๆรับชมดูค่ะรายการที่สี่สิบเก้านะชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจองได้ระบุหมายเลขรายการมาเลยรายการต่อไปค่ะรายการที่ห้าสิบค่ะจะเป็นตะกรุดเนาะพี่ๆไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรพี่รับชมดูนะ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบค่ะ สองร้อยบาททุกรายการ จัดส่งให้ฟรีนะพี่นะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบเอ็ด เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะ ชื่นชอบรายการไหนจำหมายเลขรายการนะคะ จับจองกันเข้ามาได้เลย รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสองค่ะ เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะ สวยงามค่ะพี่ๆรับชมกันดูได้เลยค่ะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบสอง รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ห้าสิบสามค่ะพี่ๆค่ะ เป็น หลวงพ่อปานขี่ปลาค่ะ รายการที่ห้าสิบสามนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆรับชมกันดูได้เลย รายการที่ห้าสิบสามค่ะพี่ๆค่ะ สนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าสิบสี่ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ รายการที่ห้าสิบสี่ สวยงามนะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลย รายการต่อไปค่ะ รายการที่ห้าสิบห้า เป็นพระปิดตายันยุ่งเนาะพี่เนาะ รายการที่ห้าสิบห้านะ เพราะว่านี่หลังด้านด้านหลังนี่เป็นยันหมดเลยเนาะ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดไปน้องขออภัยนะคะพี่ค่ะ เป็นรายการที่ห้าสิบห้าค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าสิบหก เป็นรูปหล่อนะคะ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะพี่นะ รายการที่ห้าสิบหกนะคะ เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้นะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะพี่ๆค่ะ ส่งฟรีทุกรายการค่ะ รายการที่ห้าสิบหก รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะพี่ๆ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อมุ้ยนะคะ กิ่งเขย่าดังนะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเจ็ดนะคะอ่าสวยงามนะพี่นะ สวยงามทุกรายการเลย รับชมพิจารณาดูได้เลย ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ห้าสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่ห้าสิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดนะ พี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนสามารถโทรเข้ามาจับจองแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี ให้ชัดเจนได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบแปดค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือค่ะ เหรียญเก่าเลยนะพี่นะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบเก้าค่ะ สองร้อยบาทจะส่งฟรีนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่หกสิบค่ะพี่ๆ รายการที่หกสิบนะพี่ๆนะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ค่ะ รายการที่หกสิบนะ สวยงามเลยนี่ถ้าชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจองได้ค่ะ รายการนี้รายการที่หกสิบค่ะพี่ๆ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบเอ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะ เป็นเหรียญฉลุนะพี่นะสวยงามเลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หกสิบเอ็ดนะพี่นะสวยๆเลยค่ะ รับชมกันดู ชื่นชอบยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสองค่ะ เป็นสิงห์สองขวัญนะคะพี่ขานี่เลย เอ่อขออภัยเป็นสิงห์สามขวัญนะพี่นะ เป็นเนื้อไม่แน่ใจว่าเรียกว่าเนื้ออะไรเนาะ เป็นรายการที่หกสิบสองค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกสิบสามค่ะพี่ๆ ปิดตาหลวงปู่สุขนะคะพี่ค่ะ รายการนี้นะ ปิดตาหลวงปู่สุข รายการที่หกสิบสาม ด้านหลังก็จะมีแผ่นทองตะกรุดฝังไปให้นะพี่เนาะสวยงามเลย อ่ะนี่รายการที่หกสิบสามนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่หกสิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะพี่ค่ะ รายการที่หกสิบสี่นะอ่ะสวยงามค่ะ รับชมกันดู ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยค่ะ รายการที่หกสิบสี่ รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่หกสิบห้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะพี่ขารายการนี้นะสวยงามมากๆเลยเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโต รายการที่หกสิบห้านะคะ สวยงามมากเลี่ยมกรอบไปให้ด้วยนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่ หกสิบหกนะคะพี่ขารายการที่หกสิบหกเป็นหลวงพ่อพระไสยนะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบนะ รายการนี้นะคะ รายการที่หกสิบหกค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆสามารถจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่หกสิบเจ็ดค่ะพี่ๆเป็นปิปิดตาหลวงปู่ไข่เนาะพี่เนาะรายการนี้นะคะ ปิดตาหลวงปู่ไข่เลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หกสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกสิบแปดเป็นพระปิดตาน้องไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรเนาะรายการที่หกสิบแปดนะคะ แจ้งเป็นหมายเลขรายการมาได้เลยพี่ๆรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่หกสิบเก้าค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ค่ะพี่ๆรายการนี้เลยรายการที่หกสิบเก้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะคะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่เจ็ดสิบค่ะ ปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ หลังแบบไหนพี่นะรายการนี้นะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบนะคะ ชื่นชอบรายการไหนอย่าลืมแจ้งหมายเลขรายการแจ้ง อี พี รายละเอียดให้ชัดเจนนะคะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ เป็น ราหูอมจันทร์เนาะพี่เนาะเป็นงานแกะแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระราหูอมจันทร์รายการที่เจ็ดสิบเอ็ดรายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่เจ็ดสิบสองนะคะ เป็น เหรียญหล่อโบราณพระสิบทิศหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้นะ รายการที่เจ็ดสิบสองค่ะ สวยงามเลยพี่ๆรับชมกันดูนะ ชื่นชอบยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้รายการที่พี่ๆถูกใจเลย อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนนะคะ แอด ไอ ดี ไลน์มาเป็นเพื่อนกันแล้วขอดูภาพได้เลยค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆรายการนี้นะ รายการที่เจ็ดสิบสามนะ นี่ด้านหลังจะเป็นหลังหนุมานออกศึกนะคะพี่ขาสวยงามเลยรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบสามรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะเป็นพระคงลำพูนนะคะเนื้อพิมพ์เก่านะคะพี่ขารายการนี้นะรายการที่เจ็ดสิบสี่ค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบยังไงก็สามารถจับจองกันเข้ามาได้ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบห้าค่ะพี่ๆเป็นพระปิดตานะคะน้องไม่ทราบที่นะพี่นะรายการที่เจ็ดสิบห้านะคะอย่าลืมระบุหมายเลขรายการแจ้ง อี พี ให้น้องให้ชัดเจนด้วยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบหกค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่เจ็ดสิบหกนะพี่ๆชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงสามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะรายการที่เจ็ดสิบหกรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อทอง ทองคำหรือเปล่าเนาะพี่เนาะก็ไม่แน่ใจเป็นเหรียญเก่าๆโบราณแล้วก็มีระบุตรงนี้นะคะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเจ็ดค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบแปด เป็นหลวงปู่เผือกนะคะพี่ขารายการนี้นะรายการที่เจ็ดสิบแปดนะคะเป็นหลวงปู่เผือกค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้นะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่เจ็ดสิบเก้าค่ะพี่ๆเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะรายการที่เจ็ดสิบเก้านะสองร้อยบาทจัดส่งฟรีรีบจับจองกันได้เลยรายการที่ถูกใจนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่แปดสิบนะปิดตาหลวงปู่ไข่นะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆค่ะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบสวยงามเลยรายการที่แปดสิบค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบเอ็ดค่ะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขารายการนี้นะนี่สวยงามเลยด้านหลังก็มีฝั่งตะกรุดไปให้ด้วยนะพี่นะรายการที่แปดสิบเอ็ดรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบสองค่ะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะวัดช้างให้ไปพร้อมถุงนะคะคาถาบทสวดเนาะพี่เนาะรายการนี้นะคะรายการที่แปดสิบสองค่ะพี่ๆรับชมดูได้เลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาจับจองได้เลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบสามนะคะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตานะพี่นะรายการนี้ค่ะรายการที่แปดสิบสามค่ะอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถขอกันเข้ามาได้เลยรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบสี่ค่ะ เป็นเต่าหลวงปู่สุขนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะเป็นเต่าหลวงปู่สุขรายการนี้เป็นรายการที่แปดสิบสี่นะคะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบห้า เป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะรายการที่แปดสิบห้านะคะเลี่ยมไปให้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะสองห้าศูนย์สี่ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่แปดสิบห้านะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบหกค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะรายการนี้รายการที่แปดสิบหกนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถจับจองได้เลยค่ะพี่ๆรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบเจ็ดค่ะพี่ๆค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะเป็นหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ขานี่เลยสวยงามนะพี่นะ นี่ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่แปดสิบเจ็ดค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่แปดสิบแปดนะพี่นะ นี่เลยค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะคะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่แปดสิบแปดนะคะพี่ค่ะสวยงามเลยชื่นชอบสนใจถูกใจไงจับจองกันได้ รายการต่อไปจะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็นรายการที่แปดสิบเก้าค่ะพี่ๆเป็นลูกอมนะคะของหลวงปู่ดูวัดสแกค่ะสีชมพูเลยไปพร้อมกล่องแบบนี้เนาะพี่เนาะรายการนี้รายการที่แปดสิบเก้านะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ อี พี นี้ค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนะคะ เบอร์เดิมรายเดิมค่ะ สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์มาได้เหมือนกันค่ะ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม สาม ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ